เมื่อเทคโนโลยีเดินทางมาถึงการก้าวกระโดดครั้งใหม่ ทุกธุรกิจและหน่วยงานกำลังถูกท้าทายจากสภาวะ Digital Transformation วันนี้มาติดอาวุธ หก แนวทางนำพาธุรกิจและหน่วยงานของคุณ ไม่ตกเทรนด์การก้าวกระโดดด้วยการหยุดที่ หนึ่ง หยุดกลัวที่จะเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และปรับปรุงการดำเนินงาน สร้างความชัดเจนในทักษะเทคโนโลยีที่จะเป็นตัวช่วยที่ดีในหน่วยงานและธุรกิจของคุณ สอง หยุดกลัวที่จะนำเทคโนโลยีมาเป็นคำตอบให้ลูกค้า เพื่อช่วยลดการสูญเสียส่วนแบ่งทางการตลาด และสร้างความประทับใจให้แก่ผู้รับบริการ สาม อย่ากลัวที่จะเห็นผลงานและความคิดของคู่แข่ง แต่จงใช้ให้เป็นเครื่องมือพัฒนาธุรกิจและหน่วยงานเพื่อความสามารถในการแข่งขันให้ดีกว่าเก่า สี่ หยุดกลัวที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าด้วยเทคโนโลยีรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวทางข้อมูล ห้า หยุดกลัวกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเพื่อธุรกิจและหน่วยงานมีความได้เปรียบ หก หยุดกลัวที่จะใช้เครื่องมือเพื่อทักษะการตลาดดิจิทัล การใช้สื่อสังคมออนไลน์ การทำเว็บไซต์ และการสร้างตัวตนในธุรกิจและหน่วยงานของคุณ เมื่อความกลัวเปลี่ยนเป็นพลัง พร้อมทั้งเป้าหมายที่ชัดเจน Digital Transformation จะเป็นเพียงการเปลี่ยนยอดขึ้นครั้งใหม่เพื่อธุรกิจและหน่วยงานของคุณนั่นเอง